กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องสาวอำนาจ Channel เด้อจ้ามื้อนี้ ได้ก้อยจ้ะพี่น้องก้อยแต่ว่าใส่พริกพริกเหนือจ้ะพี่น้อง ใส่พริกเหนือแล้วก็ผักแกล้มเฮาหลากหลายมากเลยจ้ะก้อยแบบบ่ได้ใส่เลือดเด้อจ้ะพี่น้องก้อยเอง ผักแกล้มเฮาหลากหลายจ้ะเดี๋ยวจะอธิบายในโตจ้ะ ติบข้าวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง หิวข้าวแห้งจ้ะพี่น้องอันนี้สิสิเที่ยงเลยจ้ะห้าโมงแล้วจ้ะข้าวเช้าเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆกัน สีสันมันบ่เข้ากล้องหรือเปล่าจ้ะแต่ว่าอันนี้มันจัดจ้านอยู่เด้อจ้ะ สะตอเราก็มีเด้อจ้ะ อืม แซ่บแรงจ้ะพี่น้อง ใส่พริกเหนือจ้ะพี่น้องใส่บักแควนนำ อืม ใบสะระแหน่เราก็มีจ้ะพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง อืม ข้างกัน แล้วก็เอาเสียงลงอีกได้ไหมคะ น้องสาวบ่สบายจ้ะพี่น้อง อืม แห้งแห้งจะมาแข็ง ยาดิษก็มีด้วยจ้ะ อืม แซ่บพอจ้ะพี่น้องสับเด้อเนี่ยจ้ะสับมุนๆ บ่ได้ใส่เครื่องในเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้ามันผักอิหยังล่ะลืมชื่อจ้ะพี่น้องเอ้ย อืม อืม ผักขาก็มีจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่กินบ่ได้จ้ะขี้กระตือกโหยหาจ้ะ อืม พริกหยวกพริกหวานจ้ะ อืม ต้นหอมจ้ะ